ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรก็จะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นเนื้อที่ห้าไร่ นะครับตั้งอยู่บ้านโคกป่าแพงนะครับ ตำบลกบินบุรีนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เนื้อที่ห้าไร่นะครับ อ่า ตรงนี้จะเข้าจากถนนสามศูนย์สี่นะครับเข้ามาเพียงแค่แปดร้อยห้าสิบเมตร เข้าจากมหาลัยการอาชีพนะครับเข้ามาเพียงแค่ แปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับลงจากถนนลาดยาง นะครับลงมาสองร้อย สองร้อยเมตรนะครับ นี่นะครับเราจะเข้ามา จากถนนลาดยางนี่เลย นี่นะครับ เข้ามาจากถนนลาดยางวิ่งเข้ามา มาถึง แปลงนะครับก็คือขอบเขตนะครับ ตั้งแต่เสาต้นนี้ นี่นะครับต้นนี้เลยนะครับแล้วก็ ยาวไปนะครับไปหาหลัก แดงอีกต้นหนึ่งด้านหลัง นะครับ ยาวไปหาหลักแดงต้นหนึ่งด้านหลังก็คือติดกอไผ่ตรงนู้น นะครับ แล้วก็จะไปนี่เลยนะครับยาวตาม ทางเนี้ยนะครับทางนี้อยู่ที่หกเมตร นะครับก็คือแปลงที่จะขายคือแปลงนี้นะครับที่มีการรถไถไถกำลัง กำลังไถอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ ไปถึงทิวต้นยูคา นะครับทิวต้นยูคาไอ้ด้านหลังนู่นนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปชม นะครับ ตรงนี้จะห่างมหาลัยนะครับมหาลัยการอาชีพนะครับอยู่ที่แปดร้อยเมตรแปด แปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็จะห่างถนนสามศูนย์สี่นะครับ ตรงโรงเรียนสายมิตรนะครับ แปดร้อยห้าสิบเมตรเช่นกัน เราออกจากแปลงนะครับออกจากแปลงที่จะขายเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่ขอบเขตตรงนี้นะครับ ทางนู่นก็กันไว้อยู่ที่หกเมตรนะครับลงจากถนนลาดยางมา ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเมตรนะครับลงมาจากถนนลาดยางนะครับแล้วก็วิ่งมา มาสุดทางปึ๊บแล้วก็นี่นะครับตั้งแต่เสาต้นนี้ นะครับไปหาหลักอยู่ตรงนู้นนะครับนู่นเลย นะครับแล้วก็ด้านนู้นก็จะไป ตามทิวไผ่นะครับก็คือขอบเขตของเราจะไปตามทิวไผ่ตรงนู้น นะครับแล้วของเราก็จะไป นี่นะครับ จะไปตามทางไปหาหลักขาวต้นนู้นนะครับก็ อ่า นี่นะครับเนื้อที่ห้าไร่แปดสิบตารางวา นะครับ ห้าไร่แปดสิบตารางวานะครับตรงนี้ นี่นะครับ ด้านนู้นก็จะไปตามทิวไผ่ นะครับ ทางนี้ก็กันไว้อยู่ที่หกเมตรเช่นกัน นะครับอันนี้ก็เป็นของพี่น้องกันนะครับคนละฝั่ง ภายในแปลงนะครับแต่ก่อนนี้เป็นสวนยางเก่านะครับทีนี้ก็มีการตัด ออกไปแล้วก็ อ่าเรากำลังจะไถค่าตอแล้วก็ ไถค่าหญ้านะครับแล้วก็จะเอายาฉีด นะครับ ตรงนี้ทาง อ่าคุณพี่เจ้าของเนี่ยนะครับต้องการจะขาย นะครับก็จะห่างโรงเรียนโคกประแพงอยู่ประมาณสัก อ่าสามสี่ร้อยเมตรนะครับ ประมาณสามสี่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง นะครับห่างโรงเรียนประมาณสามสี่ร้อยเมตร อ่า ด้านข้างของเรานะครับก็เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอ่ารีสอร์ทเป็นบ้านสวนต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้ชมขอบเขตก่อน นะครับเดินไปชมขอบเขตนะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านโคกประแพงนะครับ บ้านโคกประแพง อ่าตำบลกบินนะครับก็คืออยู่ในที่ตัวตำบลกบิน อำเภอกบินบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรี ตรงนี้จะห่างอำเภออยู่นะครับห่างอำเภออยู่ อ่า เนี่ยนะครับที่มองเห็นเสาเนี่ยนะครับ จะห่างอำเภออยู่ประมาณสักอ่า ถ้าเราออกจากนี้ไปนะครับออกจาก แปลงไปนะครับออกจากแปลงปุ๊บวิ่งออกไป ถนนตามถนนนะครับ อ่าประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรแล้วก็วิ่งออกไปอีกประมาณสัก อ่าเจ็ดร้อยเมตรนะครับก็จะออกถนน สามศูนย์สี่ออกมหาลัยการอาชีพ ออกอ่าโรงเรียนสายมิตรนะครับ แล้วก็วิ่งไปอีก จากโรงเรียนนะครับวิ่งขึ้นไป ประมาณสัก หนึ่งกิโลก็จะเป็นที่ทำการอำเภอกบินบุรี แล้วก็โรงพักกบินบุรีศาลกบินบุรีนะครับที่มองเห็นเสาไฟนะครับ เห็นเสาอากาศนะครับตรงนั้นจะเป็น อ่าแล้วเลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นโรงพยาบาลกบินบุรีนะครับ ขอบเขตของเรานะครับก็จะนี่เลย ตั้งแต่หลักนี้นะครับ นี่นะครับตั้งแต่หลักนี้นะครับ หลักปูนตรงนี้แล้วก็ตัดขึ้นไปหา แปลงข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เราจะเอาเสามาลงให้นะครับตรงหัวมุมอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทางคุณพี่เจ้าของนะครับก็จะเอาเสามาปักให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีแต่หลักหมุดนะครับยังไม่ได้เอาเสามาปัก นะครับ มีแต่หลักหมุดนะครับยังไม่ได้เอาเสามาปัก นี่นะครับตรงนี้เลย นี่นะครับก็จะมีหลักหมุดอยู่นะครับตรงนี้เราก็จะเอาเสาปูนมาลงให้นะครับ ปักเสาให้ นี่เลยนะครับก็ ตั้งแต่เสาหลักหมุดตรงนี้ก็ตัดตามแนวขอบ ทิวไผ่นี้ไปนะครับ ไปหาหลักแดงอีกต้นหนึ่ง แล้วจากตรงนี้ก็จะไปหา หลักปูนต้นนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปตามทาง นี่นะครับ นี่นะครับตัดตรงไปนี่เลยนะครับ นี่นะครับก็จะมีเสียงเด็กนักเรียนอยู่นะครับก็ เนี่ยนะครับจะมีเสียงเด็กนักเรียนอยู่ นะครับถนนลาดยางที่มองเห็นก็ อาจจะอยู่ตรงหน้าแปลงของเพื่อนเนี่ยนะครับ เราออกไปแค่นิดเดียวนะครับ ก็ออกถนนสามศูนย์สี่เลยนะครับถนน เป็นถนนสี่เลนนะครับสายภาคตะวันออก ถนนสายสามศูนย์สี่นะครับ ตัดจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไปที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอ นี่นะครับของเราก็จะเสานี้ แล้วก็ตัดตรงไปหาหลักหมุดตรงนี้ เนี่ยนะครับที่บัตรให้ดูเมื่อกี้นะครับแล้วก็ ตัดตรงไปนะครับ รูปแปลงนะครับด้านนี้จะแคบกว่าด้านนู้นนะครับด้านนู้นจะ ตั้งแต่ที่บัตรจอดรถนะครับแล้วก็ตัดตรงไปนู่น นะครับก็จะออกสามเหลี่ยม หน่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับคุณพี่เจ้าของนะครับตั้งราคาไว้นะครับอ่า อยู่ที่ไร่ละห้าแสนห้านะครับตรงนี้ นะครับไร่ละห้าแสนห้า แต่ราคานะครับเป็นราคาที่เขาบอกว่าต่อรองได้ นะครับเพราะว่าตรงนี้ อ่าบริเวณรอบข้างเนี่ยนะครับค่อนข้างจะสูง นะครับหน้าถนนเนี่ย มีแต่ไร่ละล้านกว่าบาททั้งนั้นเลยนะครับ หน้าถนนมีแต่ไร่ละล้านกว่าบาทแล้วก็ยิ่งออกไปถนนสามศูนย์สี่ไร่ละสามสี่ล้าน นะครับแล้วจากแปลงตรงนี้ออกไปถนนสามศูนย์สี่เพียงแค่แปดร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็จากตรงนี้ไป ตลาดกบินบุรีนะครับออกไปตลาดกบินบุรี ระยะทางอยู่ที่ประมาณสักหกกิโลเท่านั้น นะครับแล้วไปสี่แยกกบินบุรีก็ประมาณ อ่าก็ประมาณหกกิโลเช่นกัน ออกไปถนนสามศูนย์สี่ แปดร้อยเมตร ก็จะมีมหาลัยการอาชีพนะครับโรงเรียนสายมิตร แล้วก็ปั๊มน้ำมันมีเซเว่นอะไรต่างๆนะครับ ถนนลาดยางเส้นที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นถนน ตัดจากถนนสามศูนย์สี่ไปที่ตลาดกบินบุรีนะครับ ราคาไร่ละห้าแสนห้านะครับที่ทางคุณพี่เจ้าของเปิดไว้ แต่ก่อนนี้จะบอกขายไร่ละหกแสนนะครับแต่ทีนี้ อ่าคือต้องการที่จะขายนะครับต้องการที่จะขายด่วน นะครับเราอาจจะมาต่อสักไร่ละห้าแสนก็ว่ากันไป นะครับเพราะว่าราคานี้ก็ อ่าถือว่าเป็นราคาที่ซอฟที่สุดแล้วอยู่ในโซนนี้นะครับ ขนาดอยู่ด้านในเข้าไปก็ยังไร่ละแปดแสนเลยนะครับเนี่ย ด้านในเข้าไปเนี่ยนะครับ ลาถ้าเราไปยืนหัวมุมตรงนู้นนะครับเราจะมองเห็นถนนสามศูนย์สี่ นะครับถ้าเราไปยืนอยู่หัวมุมตรงนู้นเราจะมองเห็นถนนสามศูนย์สี่เลยนะครับก็คือ เข้ามาแค่นิดเดียวนะครับแปดร้อยเมตร ราคาไร่ละห้าแสนห้านะครับ ราคานี้รวมโอนให้กับคุณลูกค้านะครับ มาต่อรองกับ เจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ราคานี้น่าจับจองไว้นะครับ ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมาแบ่งกันคนละไร่ สองไร่ก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าจับจองไว้เลยทีเดียวนะครับในโซน ที่ตัว ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีนะครับ อยู่ที่บ้านโคกป่าแพงนะครับ สนใจรายละเอียดก็ทักไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวบัตรจะส่งโฉนดให้ทางไลน์นะครับ เบอร์ไลน์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ที่มองเห็นป่ายางที่ด้านหน้าตรงนั้นก็ อีกริมฝั่งนู้นก็เกือบจะถึงถนนสามศูนย์สี่นะครับ ด้านหน้าเขา มี อ่าเป็นเหมือนตลาดนะครับก็เราเข้ามา แค่นิดเดียวเองนะครับ ถ้ามีตังนะครับน่าจับจองไว้นะครับ พื้นที่ตรงนี้จะห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับสนามบินสุวรรณภูมิ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับ หาดบางแสนชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลเท่านั้นแล้วก็ วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอยู่ที่เก้าสิบสี่กิโล นะครับห่างถนนสามศูนย์สี่เพียงแค่แปดร้อยห้าสิบเมตรตั้งแต่แปลงออกไปจนถึงถนน นะครับ ก็คุณคุณท่านใดที่สนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามาได้นะครับ สนใจชมรูปโฉนดก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตำแหน่งที่ดินนะครับภาพทางอากาศบัตรก็จะส่งให้นะครับทางไลน์นะครับ นะครับคุณคุณท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับน้องๆทุกท่านนะครับมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ นะครับในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ขอให้มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับ แปลงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าจับจองไว้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อารอบข้างก็จะเป็นสวนกล้วยสวนครัวนะครับ เป็นสวนกล้วยสวนครัวสวนผสม ภายในแปลงก็ไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับเป็นที่เสมออย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอกราบคำว่า สวัสดีครับ